แรกนะครับแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมจิตอาสารวมปล่อยปลาเลยครับปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โดยพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานในพิธีโครงการเปิดโครงการปล่อยปลา ปลูกป่า3อย่างนะครับประโยชน์4อย่างเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและรวมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ทางศูนย์จิตอาสากองทัพภาคที่ 4โดยกองร้อยฝึกรบพิเศษ ซี่นะครับขายฝึกรบพิเศษสีชนรวมกับส่วนราชการในพื้นที่จัดโครงการปล่อยปลาและครับปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างขึ้นครับ
ค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์โดยใช้พื้นที่ป่าบริเวณค่ายฝึกการรบพิเศษสิชนจำนวนกว่า 50 รายเนี่ยค่ะดำเนินการปลูกป่าด้วยพันไม้ที่สร้างคุณประโยชน์ต่างๆและเหมาะสมกับสภาพดินในพื้นที่และเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนและก็ถูกภาคส่วนเนี่ยมีส่วนร่วมกันในการปลูกป่าปล่อยป่านะคะเพื่อฟื้นฟูและก็รักษาไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ปลูกจิตสำนึกในการห่วงแหนดูแลรักษาป่าและก็สร้างระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยการปล่อยพันธุ์ป่าคืนสู่ธรรมชาติลงสู่คลองตาโป้นะซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ให้ขยายพันธุ์และเจริญเติบโตต่อไปค่ะโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการกำลังพลทหารและก็ครอบครัวรวมทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นคณะครูและนักเรียนโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยตลอดจนพี่น้องประชาชนจิตอาสารวมกันปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลากลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นจำนวนมากค่ะ
อืม ครับ อืม
ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ